ประกาศเตือนพายุโซนร้อนโคนีเป็นพายุระดับที่สามจากกรมอุตุนิยมวิทยาประกาศเป็นฉบับที่เจ็ดวันที่สี่พฤศจิกายนหกสามซึ่งคาดว่าพายุโคนีนี้จะขึ้นฝั่งที่เวียดนามประมาณเที่ยงคืนของวันที่ห้าพฤศจิกายนหกสามและจะส่งผลกระทบกับประเทศไทยวันที่หกถึงวันที่เจ็ดพฤศจิกายนหกสามและเฝ้าระวังนะครับสิบสองจังหวัดของประเทศไทยที่ต้องเฝ้าระวังเป็นพิเศษซึ่งท่านผู้ชมก็จะเห็นภาพนะครับเรดาร์จากดาวเทียมนะครับว่าพายุโคนีนี้นะครับมีความรุนแรงขึ้นเวลาที่ใกล้ขึ้นฝั่งประเทศเวียดนามนะครับรายละเอียดของพายุโคนีจะเป็นอย่างไรและจะผลส่งผลกระทบกับประเทศไทยจังหวัดไหนบ้างนะครับในสิบสองจังหวัดและก็เรดาร์ฝนจะเป็นอย่างไรคร่าวๆนะครับเราไปชมพร้อมกันเลยครับ
หากท่านคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะไม่พลาดข่าวสารดีๆ สิ่งดีๆ จากช่อง Mainy Channel ด้วยนะครับ
สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับอยู่กับผม Mainy Channel ครับคลิปนี้เป็นคลิปแจ้งเตือนพายุโคนีเป็นการอัปเดตข่าวจากกรมอุตุนิยมวิทยาประกาศแจ้งเตือนฉบับที่เจ็ดวันที่สี่พฤศจิกายนหกสามซึ่งคาดว่าพายุลูกนี้นะครับที่ชื่อว่าโคนีจะขึ้นฝั่งที่ประเทศเวียดนามประมาณเที่ยงคืนของวันที่ห้าพฤศจิกายนหกสามครับและจะเคลื่อนตัวทางทิศตะวันตกส่งผลกระทบกับสิบสองจังหวัดที่ประกาศแจ้งเตือนออกมานะครับรายละเอียดจะเป็นอย่างไรนะครับเราไปชมพร้อมกันที่เรดาร์เลยครับท่านผู้ชมครับ ท่านผู้ชมครับจากที่ท่านผู้ชมเห็นบนจอนั้นก็คือเป็นพายุโคนีนะครับอัปเดตแบบเรียลไทม์เลยครับแล้วนะครับความเร็วลมของมันนะครับอยู่ที่ประมาณเจ็ดสิบห้ากิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับซึ่งทางกรมอุตุนิยมวิทยาได้แจ้งไว้ครับผมเดี๋ยวผมจะขึ้นไปพื้นผิวประมาณที่เก้าร้อยเมตรนะครับจากพื้นดินนะครับแล้วก็ขยายซูมออกมานะครับว่าตอนนี้พายุเป็นยังไงบ้างนะครับ หากเป็นวันที่ตอนนี้นะครับผมทำข่าวประมาณ สามทุ่มนะครับของวันที่สี่ นะครับวันที่สี่พฤศจิกายนหกสามครับพายุลูกนี้ยังอยู่ที่ทะเลจีนใต้อยู่ครับผมแล้วจะคาดว่าจะพัดขึ้นฝั่งประเทศเวียดนามประมาณเที่ยงคืนของวันที่ห้านะครับ โอเคไปเที่ยงคืนของวันที่ห้าปุ๊บ นี่นะฮะ วันที่ห้าตอนเช้านะฮะเดี๋ยวไปตอนเช้าก่อนตอนบ่ายนะฮะ ตอนเย็นตอนค่ำโอเคอันนี้เที่ยงคืนฮะ เที่ยงคืนของวันที่ห้าปุ๊บขึ้นฝั่งที่เมืองกะวีเยินตวีฮาวานะครับอ่านผิดต้องขออภัยด้วยนะครับและก็คาดว่าจะส่งผลกระทบกับประเทศไทยทำให้มีฝนตกได้ วันที่หกถึงวันที่เจ็ดนะครับซึ่งพายุลูกนี้ก็จะพัดเข้าทาง อุบลราชธานีสุรินทร์มุกดาหารนครราชสีมาสระแก้วปราจีนบุรีนะครับทางโซนนี้นะครับก็คือทางโซนภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างแล้วก็ภาคตะวันออกครับ เรามาดูเรดาร์ฝนกันนะครับว่าจะเป็นอย่างไรนะครับท่านผู้ชม เรดาร์ฝนนะครับถ้านับตั้งแต่วัน ที่ ห้า นะครับวันที่ห้าตอนบ่ายไปนะครับฝนเริ่มเข้าที่ดานังแล้วครับดานังตอนใต้นะครับเมืองกวางไงนะฮะกวางไง ตอนบ่ายตอนเย็นปุ๊บก็คือเข้าทั้งโซนเลยทางเวียดนามตอนกลางนะครับทั้งเมืองยาจางตวีฮวา กับวีเยินนะครับดานังอ่านผิดต้องขออภัยด้วยนะครับ พอวันที่ห้าตอนค่ำนะครับพายุเริ่ม ก่อตัวแรงขึ้นนะครับแล้วก็ พอเที่ยงคืนปุ๊บก็ยังอยู่ในโซนนี้อยู่นะครับ พอวันที่หกนะครับวันที่หกตอนเช้า หกตอนเช้า ก็ฝนก็เริ่มมาที่อุบลราชธานีนะครับแล้วก็ทางสปป.ลาวเมืองอัตตบือเมืองทาโมะนั่นนี้นะฮะ ปากเซเหล่านี้นะครับก็คือจะได้รับผลกระทบมากขึ้นนะครับท่านผู้ชม วันที่หกนะครับ ช่วงเช้าก็จะตกทางอุบลราชธานีศรีสะเกษนะครับสุรินทร์บุรีรัมย์ โซนนี้นะครับ โซนนี้อุบลราชธานีอำนาจเจริญนะครับ ร้อยเอ็ดก็ตกอยู่นะครับท่านผู้ชมสระแก้ว วันที่หกนะฮะ วันที่หกตอนบ่ายๆก็เริ่มมาทางตอนล่างบ้างนะครับทางภาคตอนออกนะครับ หก สองทุ่มปุ๊บตกทางที่ตอนใต้ของสปป.ลาวนะครับแล้วก็ตอนเหนือของกัมพูชานะครับท่านผู้ชม น่าจะเป็นเมืองคงนะฮะเมืองคง พอตอนกลางคืนของวันศุกร์นะครับตกมากหน่อยที่เมือง จอมอะไรนะครับผมอ่านไม่แน่ใจจะเป็นเมือง จอม แสนไม่แน่ใจนะครับ ทางตอนเหนือของกัมพูชานะฮะ แล้วก็วันที่เจ็ดก็คือตกมากทางโซนนี้นะครับอุบลราชธานีนะฮะ นครราชสีมาพยัคฆภูมิพิสัยบัวใหญ่บ้านไผ่ชัยภูมิบุรีรัมย์สุรินทร์นะฮะ หก เจ็ดจริงๆท่านผู้ชมวันที่เจ็ดตอนเช้าก็ตกมากทางชัยภูมินะฮะนางรอง ก็คือตรงกับที่ประกาศไว้ของสิบสองจังหวัดเลยนะครับท่านผู้ชม ในโซนนี้นะครับทางภาคอีสานตอนล่างนะครับ วันที่เจ็ดตอนค่ำๆก็เริ่มเริ่มมาทางซ้ายนะครับเริ่มมาทางซ้ายทางทิศตะวันตกนะฮะ โอเคซึ่งจากการประกาศเตือนของกรมอุตุนิยมวิทยานะครับก็คือจะมีอยู่ที่สิบสองจังหวัดด้วยกันนะครับซึ่งก็ได้แก่นะครับจังหวัด มุกดาหารร้อยเอ็ดยโสธรอำนาจเจริญนครราชสีมาบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษอุบลราชธานีนครนายกปราจีนบุรีและสระแก้วครับผมทางกรมอุตุนิยมวิทยาก็ขอให้ประชาชนบริเวณดังกล่าวระวังอันตรายจากฝนตกหนักและลมแรงไว้ด้วยครับ โอเคนะครับท่านผู้ชมสำหรับการพยากรณ์อากาศแล้วก็แจ้งเตือนจากกรมอุตุนิยมวิทยาฉบับที่เจ็ดแจ้งเตือนเรื่องพายุโคนีนะครับท่านผู้ชมแล้วก็จะมีส่งผลกระทบกับสิบสองจังหวัดที่ได้กล่าวไปนะครับก็ต้องคอยระมัดระวังกันด้วยนะครับในพื้นที่เสี่ยงเหล่านี้นะครับแล้วก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกท่านผ่านพ้นวิกฤตครั้งนี้ไปด้วยกันนะครับหากพายุอย่าหาอย่าให้พายุได้รุนแรงมากเกินไปนะครับผมโอเคนะครับ ก่อนจะคลิกกันไปก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับช่อง Mainy Channel ด้วยนะครับข่าวสารดีๆสิ่งดีๆวิธีการต่างๆที่เป็นประโยชน์มีมอบให้ท่านผู้ชมทุกท่านทุกคนแน่นอนครับผมและพบกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับข่าวสารต่างๆแล้วก็พายุลูกต่อไปด้วยครับผมสวัสดีครับ